สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมต่อเลยครับเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันต่อนะครับขอบพระคุณมากที่อยู่ด้วยกันมายาวๆหาข้าวหาปลากินกันด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับมาเริ่มข่าวสารกันหน่อยเก็บตกควันหลงเมื่อคืนนี้ โอ้ฉะนั้นของแมนซิตี้ครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับทำลายสถิติตัวเองไม่แพ้ในลีกนานสุดนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้ครับจัดการสร้างสถิติใหม่ให้กับสโมสรไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกติดต่อกันนานถึง31เกมหลังจากบุกชนะวูฟแฮมป์ตันเมื่อคืนนี้2-1 เป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องเจอเกมที่มันอึดอัดนะครับและลุ้นระทึกจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายกว่าจะเก็บ3คะแนนออกมาจากสนามโมลินิวกราวส์ได้สำเร็จนะครับและชนะ 2-1 เท่ากับเป็นการสร้างสถิติใหม่ให้กับทีม ไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกติดต่อกันนานที่สุด31เกมนะครับ สถิติเดิมของแมนซิตี้ก็ถูกสร้างเอาไว้โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเหมือนกันที่30เกมระหว่างวันที่8เมษายน 2017 ถึง2มกราคม 2018 ขณะที่สถิติใหม่นี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่10ธันวาคมปี 2023 หลังจากความไม่แพ้เกมสุดท้ายที่สนามวิลล่าปาร์คนะครับต่อแอสตันวิลล่า 0-1 เมื่อวันที่6ธันวาคมปี 2023 สำหรับสถิติไม่แพ้ติดต่อกันเกิน30เกมในลีกสูงสุดของอังกฤษนั้นก่อนนี้มีมาแล้ว6ครั้งครั้งที่ยาวนานที่สุดเป็นของอาร์เซนอลนะครับ49เกมระหว่างวันที่7พฤษภาคม 2003 ถึง24ตุลาคม 2004 ส่วนครั้งสุดท้ายก่อนที่แมนซิตี้ทำได้เป็นของลิเวอร์พูลนะครับ44เกมระหว่างเดือนมกราคมปี 2019 ถึงกุมภาพันธ์ปี 2020 นะครับผมก็ถือว่าสร้างสถิติได้สำเร็จสำหรับเป๊ป กัวเดล่าแล้วก็แมนซิตี้นะครับ ต้องบอกว่าเป๊ป กัวเดล่าเนี่ยก็ยกนิ้วให้เลยนะครับว่าฟอร์มของแมนซิตี้เนี่ยสุดยอดมากอดทนทลายเกมรับของวูฟได้สำเร็จครับ หลังเกมเป๊ปก็เปิดใจเป๊ปบอกว่า เราไม่ใช่ทีมที่ชนะในช่วงท้ายเกมแต่ฟอร์มการเล่นสุดยอดมากเรามีนักเตะคุณภาพหลายคนในแนวรุกแต่คู่แข่งมีนักเตะในเขตโทษหลายคนซึ่งทำให้เป็นเรื่องยากผู้เล่นทั้ง11คนอยู่ในเขตโทษและเราก็เคยแพ้ที่นี่เมื่อฤดูกาลก่อน วูฟเล่นได้อย่างดุดันแข็งแกร่งเราเล่นได้ดีจากโอกาสที่เรามีนักเตะที่ลงไปได้ทำได้แบบน่าเหลือเชื่อและมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่ชนะได้แบบนี้ ทั้งสองทีมพยายามเล่นอย่างดีที่สุดแหละพวกเราเล่นในแนวทางที่เราต้องการและมันสนุกที่ได้เล่นที่นี่ก่อนที่เราจะได้ประตูใน50วิสุดท้ายและนำไปจ่าฝูง อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กัวเดล่าได้เปิดใจหลังแข่งนะครับบอกว่า สามารถทลายเกมรับของวูฟแฮมตันได้สำเร็จนะกว่าจะเจาะเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโอ้ถือว่ายากเอาการพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยได้สำหรับแมนซิตี้นะครับยังคงความแข็งแกร่งนะต้องบอกอย่างนี้เลยแมนซิตี้ยังคงความแข็งแกร่งนะครับ ตามกันต่อเลยครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ล่าสุดขึ้นที่9ร่วมนะครับดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีด้วย โมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะจากลิเวอร์พูลขึ้นไปรั้งอันดับ9ร่วมนะครับดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกหลังซัดประตูล่าสุดพาทีมชนะเชลซีเมื่อคืนนี้แบบหือจับ2-1 ซาลาห์ยิง1ประตูจากจุดโทษและทำแอสซิสต์จ่ายให้เคอร์ติสโจนครับยิงประตูชัยเอาชนะเชลซี 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อคืนนี้ ประตูล่าสุดทำให้ซาลาห์ยิงในพรีเมียร์ลีกเป็น 161 ประตูแล้วนะครับทำให้ขยับไปรั้งอันดับ 9 ดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกร่วมกับเจอร์เมนเดโฟนะครับอดีตกองหน้าจากสเปอร์ตามหลังอันดับ 8 อย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์เพียงประตูเดียวเท่านั้น มีโอกาสสูงเลยนะครับที่โมซาลาห์จะทำสถิติแซงหน้าฟาวเลอร์ภายในฤดูกาลนี้รวมถึงอันดับ 7 นะครับเชอรี่ เรียอดีตหัวหอกจากอาร์เซนอลที่ยิงได้ 175 ประตูหรือมากกว่าซาลาห์เพียง 13 ประตูหลังจากนี้ไป นอกจากนี้ครับประตูล่าสุดยังเป็นประตูลูกที่ 8 ที่โมซาลาห์ยิงใส่ทีมเก่าเชลซีอีกด้วยพร้อมทำให้ในฤดูกาลนี้ยิงรวมไป 7 ประตูทุกรายการนะครับผมก็ถือว่า เรียบร้อยครับสร้างสถิติต่อไปเรื่อยๆขึ้นแท่น9ร่วมแล้วครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในการเป็น ดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าค่อยๆไต่เต้าไต่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นความดุดันเป็นความเก่งกาจแล้วกันครับของบังโมเมื่อคืนนี้ครับ ก็ถือว่าเยือกเย็นนะครับเยือกเย็นดั่งขุนเขานะต้องบอกอย่างนี้เยือกเย็นดั่งขุนเขานะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์มดีเอาการเลยอันนี้ถือว่าฟอร์มดีเอาการนะครับถือว่าชนะเชลซีได้เมื่อคืนนี้สู้กันแบบดุเด็ดเผ็ดมันนะต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆเมื่อคืนนี้ครับแลกกันไปแลกกันมากลายเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่เฉือนคมได้มากกว่านะครับเล่นในบ้านด้วย ตามข่าวสารกันต่อเลยครับเป็นของลิเวอร์พูลเช่นเดิมนะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเบนเป้าหมายไปหาชูคูเด้หากสุดท้ายเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ รายงานข่าวจากเอลนาซิองนาวครับได้เกาะกระแสบอกว่าลิเวอร์พูลมองชูคูเด้กองหลังของบาร์เซโลนาในฐานะตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อนาคตของเทรนต์อาร์โนลด์กับลิเวอร์พูลอยู่บนความไม่แน่นอนครับโดยที่ผ่านมามีรายงานทั้งการแยกทางเพราะนักเตะกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้รวมถึงโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ล่าสุดเอลนาซิโอนาวบอกว่าลิเวอร์พูลมองไปที่ชูคูเน่กองหลังสารพัดประโยชน์ของบาร์เซโลนาในฐานะตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่อาจจะตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ก็ได้นะครับ ชูกุนเด้เนี่ยเป็นแกนหลักของบาร์เซโลนาและมีสัญญายาวถึงกลางปี 2027 แต่รายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมข้อเสนอประมาณ 50 ล้านยูโรให้กับบาร์ซ่าพิจารณา เพราะเห็นว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีปัญหาทางการเงินนะครับ ยังไงก็ตามครับมีแนวโน้มที่บาร์ซ่าจะไม่ปล่อยกองหลังวัย25 ปีอย่างชูกุนเด้เพราะคุนเด้เนี่ยเป็นกำลังสำคัญที่ทำผลงานได้ดีนอกจากนั้นยังได้รับความไว้วางใจจากฮันซี่ฟลิกอีกด้วยครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงพยายามหาทางจัดการอนาคตเทรนต์อาร์โนให้ได้ก่อนขึ้นปีใหม่เพราะหากผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วจะส่งผลให้ทีมต่างๆเข้ามาเจรจาล่วงหน้ากับเทรนต์ได้ตามกฎเลยนะครับก็คือสามารถคุยกับทีมต่างแดนได้ถ้าหากว่าจบปีนี้ไปครับ ถ้าจบเดือนธันวาคมนี้ไปงานหยาบเลยในการกล่อมเทรนต์นะครับถ้าหากว่ามีทีมอื่นมาเสาะแซะก่อแกะหรือว่ามาเจรจาอยากจะให้ย้ายมานั่นมานี่ โอ้โหมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเลยครับลิเวอร์พูลต้องรีบเคลียร์อนาคตของเทรนต์เรื่องต่อสัญญาใหม่เนี่ยให้จบภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับก็ต้องมารอดูแหละครับว่าสุดท้ายแล้วจะกล่อมได้ไม่ได้นะครับโอ้โหต้องมารอดูจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ของเทรนต์เองกลายเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อหรือว่าจะพอซ้ำนี่นะครับผม นะก็ต้องมารอดูนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง U-Score 365 นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ U-Score 365 แคมเปญดีๆนะครับ Power Boost คูณ10 เล่นลุ้นคูณ10 นะครับสามารถมาร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับสะสมยอดได้ก็ลุ้นเงินรางวัลเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นนักเตะ ของรางวัลเยอะแยะมากมายที่เอามาแจกให้ทุกท่านทุกคนนะครับมูลค่าของรางวัลรวมกว่า 680,000 บาทนะครับ เริ่มต้นได้เลยนะใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @uscore365 มีนำหน้าด้วยที่แอปไลน์นะครับกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับใกล้แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 แล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของปอป็อกบานะครับล่าสุดผอ.ของยูเวนตุสชัดเจนนะครับว่าป็อกบาเป็นส่วนเกินไปแล้วนะครับ ทางด้านของคริสเตียโน จุนโตลี่ครับผู้อำนวยการฟุตบอลของยูเวนตุสเนี่ยก็พูดแบบชัดเจนว่าป็อกบาจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมอีกต่อไปแล้วไม่ได้รับการลดโทษแบนก็ตามนะครับ ป็อกบาถูกลงโทษแบน4 ปีข้อหาใช้สารกระตุ้นเท่ากับว่าตอนนี้หมดอนาคตในเส้นทางทางฟุตบอลไปแล้วและยูเวนตุสก็มอบเสื้อหมายเลข10ของเขาให้กับเคนานยินดิชนะครับผมแม้ป็อกบาเนี่ยมีสัญญาถึงปี 2026 ก็ตาม ตอนนี้โทษแบนของป็อกบาได้รับการลดโทษนะครับก็คือลดหย่อนมาเหลือ 18 เดือนหลังจากอุทธรณ์ต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาเป็นผลซึ่งจะพ้นโทษแบนในเดือนมีนาคมปี 2025 ยังไงก็ตามครับมีรายงานจากสื่ออิตาลีบอกว่ายูเวนตุสกำลังพยายามที่จะเจรจายกเลิกสัญญากับป็อกบาเพื่อให้จากลากันด้วยดีนะครับโดยยูเวนตุสเองไม่ต้องการเสียเงินชดเชยใดๆแต่ป็อกบาให้สัมภาษณ์ยืนยันกำลังใจจดใจจ่อกับการกลับมาคืนสนามให้กับต้นสังกัดในอีก 5 เดือนข้างหน้า ชุนโตลี่ก็เปิดเผยกับ DAZN ครับสื่อดังเขาบอกว่า จุดยืนของเราชัดเจนป็อกบาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเขาไม่ได้ลงสนามมาเป็นเวลานานและเมื่อปีที่แล้วเราถูกบีบให้ต้องลงทุนกับผู้เล่นคนอื่นและตอนนี้ทีมเราก็สมบูรณ์อีกแล้วป็อกบาอาจจะต้องมองหาทีมใหม่ อันนี้คือสิ่งที่คริสเตียโน จุนโตลี่นะครับได้เปิดใจบอกว่าป็อกบาไม่ได้สำคัญกับม้าลายยูเวนตุสอีกต่อไปนะครับตอนนี้กำลังเจรจาหาทางยกเลิกสัญญากันอยู่เสร็จแล้วก็ต้องปล่อยนะครับพอแล้วนะครับ ก็ถือว่าจะได้ลดภาระค่าจ้างด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะว่าป็อกบาเนี่ย รับค่าจ้างสูงมากๆกับม้าลายยูเวนตุสในส่วนนั้นนะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีว่าจะเจรจายกเลิกเส้นทางกันวันไหนอย่างนี้ดีกว่านะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของปอล ป็อกบาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับปอล ป็อกบากองกลางตัวตัดผมนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้ครับทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นมีข่าวสารอะไรอยากให้อัปเดตก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับติชมกันได้นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับหาข้าวหาปลากินตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับและทุกอย่างก็จะผ่านไปสู้ๆนะครับผม